ตัวนี้เป็นชุดโฮซอของ Bosch นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ ชิ้น สามารถที่จะเจาะวัสดุที่เป็นไม้หรือว่าเป็นโลหะ เช่นเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมได้นะตัวนี้นะครับ เราจะมีแถมตัวชุดมีดพกนะครับของ วิโตรินอตนะครับ เป็นของแท้ด้วยนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้ไม่ว่าจะเป็นมีดนะครับที่เปิดไวน์นะครับ ตัวที่เปิดขวดหรือว่าจะเป็นที่เปิดฝากระป๋องต่างๆนะครับส่วนชุดอุปกรณ์สำหรับตัวโฮซอนะครับ ก็จะมีตัวหัวต่อนะครับ แล้วก็ตัวดอกสว่านมาให้ถึงสองดอกนะครับ เราสามารถที่จะใส่ดอกโฮซอได้ง่าย แล้วก็ถอดออกได้ง่ายอย่างมาก ไม่ต้องหมุนเลยนะครับ แค่เพียงกดที่ตัวหัวต่อของเขาเท่านั้นเอง ตัวดอกเนี่ยก็จะหลุดออกมาเลย หรือเวลาใส่เนี่ยเราก็เพียงกดตัวดอกเข้าไปนะครับ ที่ก้านจับของเขา ก็จะมีดอกขนาดเล็กสุดก็คือ ยี่สิบ มิล แล้วดอกที่ใหญ่สุดก็คือ เจ็ดสิบหก มิลนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมใช้ก็จะเป็นดอกขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เจ็ดสิบหก มิล สามารถเจาะไม้อัดนะครับ ที่หนาอยู่ที่ สอง เซนหรือว่า ยี่สิบ มิลได้อย่างสบายเลยนะครับ ดอกโฮซอเนี่ยก็คมใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ยด้านข้างของเขาก็จะมีที่สำหรับในการงัดนะครับ พวกไม้เวลาเราเจาะไปแล้วนะครับ สามารถงัดออกมาได้ง่ายนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดดอกโฮซอที่น่าใช้งานนะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้งานเป็นประจำนะครับ ตัวนี้สามารถเจาะได้ทั้งไม้โลหะที่เป็นเหล็กนะ ว่าจะเป็นพวกพลาสติกหรืออลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเจาะได้สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาดอกโฮซอไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ของ Bosch เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าใช้งานเลยครับ